จะมีภาพที่เหมือนเป็นการคอลุง ตัดแล้วก็มีการชูคอขึ้นแบบนี้
กองร้อยลุงเอง
อันนั้นคือภาพจากกองร้อยลุง
กองร้อยลุงเองสัญลักษณ์ของนักรบค่ายปักธงชัยต้องโหดเด็ดขาด ไม่ว่าจะจับเวียดกงจับดักกงที่เป็นหน่วยกล้าตายของเขาเนี่ยปะทะกันจับได้เนี่ยเราก็ต้องตัดหิ้วเสียบประจานตามแนวชายแดนอันนี้มีจริงๆเป็นการเหมือนกับตัดไม้ข่มนามพอเขารู้ว่าโอ้
โอ้โห เออ
หน่วยนี้มันโหดไม่จำเป็นเขาจะไม่อยากจะปะทะ
ก็คือเรียกง่ายๆถ้าเห็น <laughs> ก็กลัว รู้สึกแบบไม่หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไม่ปะทะกันดีกว่าดังนั้นภาพที่ออกปรากฏออกมาไอ้คอนี่คือตัดกันจริงๆ
ตัดจริง <coughs> ภาพนั้นคือภาพจริงกองร้อยของลุงเอง
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นโจรเขมรไม่ว่าจะเป็นเขมรแตกทัพไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมีหมด
นอกจากเรื่องเกี่ยวกับการศึกสงครามรบแล้วในเรื่องในด้านของความเชื่อครับ อย่างคุณลุงแล้วก็หน่วยของลุงที่เคยไปรบกันเนี่ยเขามีพวกของขลังอะไรไหมที่ต้องพกไป
ทุกคนจะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจพระไหนดีอะไรดีก็ต้องไปขนขวายลุงก็ไปหาเหมือนกัน หลายๆคนก็ต้องเอาไปมันเป็นขวัญและกำลังใจส่วนจะดีหรือไม่ดีไม่รู้
ครับ อืม
แต่จากสนามรบที่เราไปที่ลุงไปรบมาเห็นเพื่อนน่ะบางคนนี่ระเบิดปืนคอมันลงปุ้มนี่กระเด็นเลย
อืม
ไม่มีบาดแผล
อืมไม่มี
มีจุกเฉยๆหลายๆหลายๆครั้ง
อ่า แต่จริงๆมันควรจะต้อง
มันต้องเละฉีกเป็นชิ้นๆแล้วระเบิดลงขนาดนี้ปืนคอขนาดนี้
หนักกว่านั้นนะเละ เออ
แต่ไม่เข้าเสื้อผ้าขาดก็มีสิ่งที่เหลือเชื่อมันเกิดขึ้นแม้กระทั่งลุงเองอ่ะ เคยโดนวางระเบิดกระเด็นเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปตู้ม คนกับรถไปคนละทาง
อืม
แต่ว่าลุงไม่เห็นเป็นไร